สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ 21 ถึง 27 สิงหาคมให้ฟังกันนะคะว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่อง 3 ช่อง 7 และก็ช่องวัน 31 เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ สำหรับละครหลังข่าวที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารค่ะ ในส่วนช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องรักในรอยลวงนะคะออกอากาศไปตอนที่ 10 และ 11 ค่ะได้เรตติ้ง 3.3 และ 3.6 ค่ะและละครเรื่องรักในรอยลวงนะคะก็จะออกอากาศยาวต่อเนื่องถึงวันพฤหัสเลยนะคะก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วด้วยเหมือนกันค่ะในส่วนสัปดาห์หน้านะคะโดยเริ่มวันพุธที่ 6 กันยายนค่ะแฟนละครช่อง 7 ก็จะได้ชมละครชุดใหม่เริ่มเวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะเป็นละครเรื่องลมพัดผ่านดาวค่ะและก็ตามด้วยเวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะเป็นซีรีส์เกาหลีสุดฮอตคู่ซี้ผีคุณหมอค่ะซึ่งจะชมแบบต่อเนื่องนะคะทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเช่นกันค่ะแฟนละครช่อง 7 ก็รอติดตามชมกันได้ค่ะทางด้านช่อง 3 ค่ะเป็นละครเรื่องสืบลับหมอระบาดนะคะเปิดตัว 2 ตอนแรกได้เรตติ้ง 2.6 และ 2.7 ค่ะและทางช่องวัน 31 นะคะก็เป็นละครเรื่องดวงใจจอมกระบี่นะคะออกอากาศเป็นตอนที่ 11 และ 12 นะคะโดยได้เรตติ้ง 1.2 เท่ากันทั้ง 2 ตอนเลยค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ เริ่มจากทางช่อง 7 นะคะก็เป็นละครเรื่องแคนสองแผ่นดินค่ะออกอากาศเป็น 2 ตอนสุดท้ายโดยได้เรตติ้งตอนก่อนจบค่ะ 4.3 และเรตติ้งตอนจบนะคะปิดไปด้วย 4.8 ค่ะสำหรับทางช่อง 3 นะคะก็คือละครชุดมาเรื่องเกมรักทรยศค่ะโดยออกอากาศ 2 ตอนแรกนะคะเปิดตัวมาด้วยเรตติ้ง 2.3 เท่ากันทั้ง 2 ตอนเลยค่ะและทางช่องวัน 31 ค่ะก็เป็นละครเรื่องบุหงาส่าหรีออกอากาศเป็นตอนที่ 4 และ 5 ค่ะได้เรตติ้ง 1.2 และ 1.4 ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ สำหรับทางช่อง 7 ค่ะเป็นละครรีรันเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะคะรีรันตอนที่ 8 และ 9 ค่ะได้เรตติ้ง 4.2 และ 3.9 ค่ะทางด้านช่อง 3 ค่ะก็เป็นละครเรื่องกรงดอกสร้อยนะคะโดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเสนอเป็นตอนจบค่ะได้เรตติ้งปิดตัวไปที่ 4.4 ค่ะและก็ตามด้วยละครรีรันเรื่องทองเนื้อ 9 ค่ะสำหรับรีรัน 2 ตอนแรกนะคะได้เรตติ้ง 1.8 และ 1.6 ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ทางด้านช่อง 7 ค่ะเป็นละครเรื่องมาเฟียลำซิ่งนะคะออกอากาศเป็นตอนที่ 4 ถึง 8 ได้เรตติ้งสูงสุดที่ 3.1 ในตอนที่ 5 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะในส่วนช่อง 3 ค่ะเป็นละครรีรันเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะออกอากาศมาเป็นตอนที่ 8 ถึง 12 ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ 5.1 ในตอนที่ 12 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะและทางช่องวัน 31 นะคะก็เป็นละครเรื่องจอมโจรดอกไม้ขาวออกอากาศเป็นตอนที่ 20 ถึง 24 นะคะได้เรตติ้งสูงสุดที่ 5.5 ในตอนที่ 24 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเช่นกันค่ะ เรามาจัดอันดับเรตติ้งละครสุดปังประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำที่ 21-27 สิงหาคมค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้อีกครั้งนะคะ มาอยู่ในอันดับที่ 3 ก็คือละครรีรันเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.2 ในตอนที่ 8 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ เข้ามาใหม่อีกครั้งเข้าสู่อันดับที่ 2 ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกนะคะ ก็คือละครเรื่องกรงดอกสร้อยค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.4 ในตอนที่ 16 หรือตอนจบนั่นเองค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ขึ้นจาก 2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาสู่อันดับที่ 1 ในสัปดาห์นี้ ก็คือละครเรื่องแคนสองแผ่นดินค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 4.8 ในตอนที่ 17 หรือตอนจบนั่นเองค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวสุดปังประจำที่ 21-27 สิงหาคมค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกนะคะ ก็คือละครเรื่องมาเฟียลำซิ่งค่ะ ออกอากาศทางช่อง 7 นะคะ ได้เรตติ้ง 3.1 ในตอนที่ 5 ค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครรีรันเรื่องบุพเพสันนิวาสค่ะ ออกอากาศทางช่อง 3 นะคะ ได้เรตติ้ง 5.1 ในตอนที่ 12 ค่ะ และอันดับที่ 1 ค่ะ ก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอยู่นะคะ ก็คือละครเรื่องจอมโจรดอกไม้ขาว ออกอากาศทางช่องวัน 31 ค่ะ ได้เรตติ้ง 5.5 ในตอนที่ 24 ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ